วันนี้เป็นวัน นี่ขึ้นปีใหม่แล้วคราวนี้ มันก็เลยอยากจะเทศให้ฟังสักหน่อย บางทีมันเสียงจะมี ให้เทศได้ก็ไม่ทราบ ทุกคนที่พากันเกิดมา มันมีเปลี่ยนแปลง ยักย้ายไปตลอดเวลา อายุของเรา แต่ว่าปีเดือนนั้นมันของเก่าอยู่ คนยังพากันหลงกันตื่น เงาเจ้าของ ความแก่ของเราน่ะนะ มันหมด ไปหมดไป พากันไปตื่นเงาตนเอง เห็นว่าปีใหม่เกิดขึ้นปีใหม่มา ก็เลยตื่นเต้นกัน อยู่กรุงเทพก็พากันมาถึงพี่ถึง วัดหินเป้งพี่ มาขอพรปีใหม่ มาขอให้อายุวรรณะสุขะพละ ขอให้มีอายุยืนนาน นั่นความหลงของคนมันหลงอยู่อย่างนี้แหละหลงเงาตนเอง ไม่ทราบไปขอไหนมันจะได้ ไปขอให้ได้ความสุขมันจะสุขที่ไหน ขอจากพระก็จะได้ที่ไหนความสุข ความสุขอันที่ขอได้นั้นมันมีอย่างหนึ่งคืออาหาร แต่พระกันยังขออาหารชาวบ้านกินอยู่ แล้วจะเอาความสุขมาญาติโยมได้ยังไง นั่นแหละขอความสุขได้ อยู่เฉยๆจะมาขอความสุขไม่ได้ยังไง ขอให้อายุวรรณะสุขะ ขอให้มีอายุยืนนาน มันยืนอะไรมันก็ขอหมดไปทุกทีทุกทีเหมือนกับ เขาท้องหู มันสั่นข้างหน้า สั่นเขาทุกทีทุกทีมันจะหมดมันจะหมดแล้วบางคนก็ชวนจะหมดแล้ว น่าจะเอาอายุไหนมาต่อให้ ขอจากพระพระเราจะอายุที่ไหนมาต่อให้พระก็หมดไปเหมือนกัน ต่างคนต่างหมดด้วยกันจะไปให้กันเนี่ยได้ยังไงล่ะ ให้วรรณะคือผิวพรรณ ก็อาหารนั่นแหละผิวพรรณก็ดี ขออายุกับวรรณะกันเดียวกันนั่นแหละ ผิวพรรณผ่องใสบริสุทธิ์ ท่านหากว่า พระไม่ให้พระให้ค่ะนี่ จะไปเอาที่ไหนมาให้วันนะ มันเกิดจากอาหารผิวพรรณวรรณะมันมีจากอาหาร ความสุข ขอความสุข ความสุขก็อาหารนั่นแหละได้ความสุขสบายก็ดี ถ้าอาหารไม่มีแล้วก็อาหารไม่ตกท้องก็หมดเหมือนกันความสุข พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าสุขไม่มีในโลกท่านบอกว่านั้น มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไปทุกข์อันนี้เกิดขึ้นมาใหม่ แล้วทุกข์นั้นดับไปทุกข์ใหม่เกิดขึ้นมาอีก เห็นตามเป็นจริงนี่แหละมันก็หมดเรื่องไม่ต้องไปขอความสุขจากใคร อาหารบริโภค ได้มีรสชาติดีมันก็มีกำลังวังชา ทำมาหาเลี้ยงชีพได้ ความพรสี่ประการนั้น ไม่ทราบไปขอจากใคร ตื่นเงาเจ้าของคือตัวของเองอันนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวัน เข้าใจว่าปีใหม่เดือนใหม่ จะทำให้มีความสุขอายุวันนาสุขาภราสี่ประการนี้ ปีมันจะเอาเดือนมันปีเดือนมันจะเอาอะไรมาให้ ตื่นตัวเองน่ะ ตื่นความโดยที่ไม่รู้ซ้ำอีก ไม่มีใครให้แต่ว่าตื่นเอา ความคอยได้มาจากปีเดือน ปีเดือนมันเป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ใดมา เราเกิดขึ้นมาเห็นอยู่อย่างนั้น หมดไปปีหมดไปเดือนหมดไป มันไม่มีเหลือ มันหมดไปไปอยู่ไหนก็ไม่ทราบ แต่เราสมมติว่ามันหมดแต่อันที่จริงมันไม่หมดหรอก มันหมุนเวียนอยู่งั้นเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมา เดือนก็ไปหาปี วันไปหาเดือนเดือนไปหาปี นับเวียนกันไป แต่ว่าวันมันก็ไม่ได้เรียกวันหรอก วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ถ้ามันก็ไม่ได้เรียกวัน เดือนก็ไม่ได้เรียกเมษาพฤศจิกาธันวาก็ไอ มิถุนากรกฎาไม่ได้พูด เราไปใส่สมมติชื่อเฉยๆนี่ ปีก็ไม่ได้ เรียกตัวมันเอง ตัวจะรู้การถอไม่ได้พูด คนพูดเราต่างหากคนสมมติเราต่างหาก ความเป็นจริงมันตัวของเรานี่ต่างหาก มันหมดไปไม่ใช่อันนั้นหมดไป ไม่ใช่วันปีเดือนหมดไปแต่ตัวของเรานี่หมดไปต่างหาก คันมองว่าเห็นตัวของเราแล้วไม่ต้องตื่นเต้นของคนนั้น มันแห้งหมดมันแห้งไปตามเรื่องของมัน ความที่ เราจะตื่นเต้นนั้น ตื่นเต้นที่ตัวของเรา วันหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่ง อันที่สมมติบัญญัติกันนั้น เราเจริญขึ้นหรือว่าเราเสื่อมลงอันนั้นต่างหาก เห็นความเสื่อมความเจริญของเรา ร่างกายของเรานี่ไม่มีหรอกมันจะเจริญขึ้นมันมีแต่เสื่อมลง มันเกิดขึ้นมาก็ เสื่อมลงทุกทีทุกทีตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาพวกนั้น มันแก่คือความเสื่อม ถ้าไม่แก่มันก็ไม่คลอดออกมา แก่วันแก่เดือนแก่ปีไปโดยลำดับ จนกระทั่ง เฒ่าชรา ในวันที่สุดก็ มรณภาพคือตายมรณะคือตาย อันนี้เรียกว่าความแก่ของร่างกาย ความแก่ของจิตใจแล้วค่ะนี่ มองดูจิตใจของเรา ร่างกายนี้เราอาศัยมันอยู่เฉยๆเนี่ย เราทำ กายเราแก่ก็แก่ทำใจเรามันแก่มันก็ต้องแก่ ทำกายให้แก่คือยังไงแก่กล้า ด้วยคุณธรรม ใจนั่นแก่กล้าด้วยคุณธรรม อันนั้นยังเป็นของเรา วันหนึ่งวันหนึ่งเราคิดถึงทานทุกที เราคิดถึงการทำทานไหม วันหนึ่งวันหนึ่งเราคิดถึงการรักษาศีลไหม เราคิดถึงการทำสมาธิภาวนาจำทำใจสงบไหม ทำใจให้เบิกบาน ทำทานนะคะนี่การทำทาน ใจอิ่มเอิบเบิกบาน มันจิตใจอิ่มเอิบเบิกบานนั่นน่ะ เป็นอายุวนาสุขานั่นน่ะตรงนั้นน่ะ จิตใจเบิกบานแล้วกายมันก็เบิกบานแล้วที่วันหน้ามันก็เกิดขึ้นเลยนี่ สุขามันเกิดขึ้นแล้ววันหน้ามันก็เกิดขึ้นเลย อิ่มอกอิ่มใจในการที่เราทำบุญทำทุนทุนทานในการ ทำทาน วันหนึ่งวันหนึ่งเราทำทาน อิ่มขึ้นมา ก็ได้ชื่อว่าเป็นของเราแล้วนะ การรักษาศีลค่ะนี่ ศีลเรามีกี่ตัว ศีลเรามีกี่ตัวในตัวของเรา ปานาอธิตากาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท สุราเมรัยอะไรต่างๆเรามีครบไหมในตัวของเรา ถ้าไม่ครบก็ทำให้มันครบขึ้นมา มีตัวหนึ่งแล้วปีนี้ ปีหน้าต้องมีตัวอีกสองตัวสองตัว ศีลสองตัวปีหน้า ปีต่อไปก็ศีลสามตัว ปีต่อไปก็ศีลสี่ตัวห้าตัวครบบริบูรณ์ใน5 ปี อันนั้นแหละ มันเจริญนะ คันมันได้มีศีลครบบริบูรณ์แล้ว จิตใจก็อิ่มเอิบเบิกบาน วันหน้าเกิดขึ้นแล้วนั่นสุขามีแล้วก็ วันหน้าก็เกิดขึ้น ภาละก็มีกำลังกายกำลังใจ ครบบริบูรณ์เนี่ย อายุ มันทำให้อายุยืนได้เหมือนกัน คนมีศีลห้าบริบูรณ์ทำอายุยืนได้ อย่างธรรมบาลใช้ ตระกูลธรรมบาลสมัยเมื่อ ก่อน เมื่อ ธรรมบาลนั้นรักในตระกูลของธรรมบาลรักษาศีลห้าบริบูรณ์หมดทุกคนในตระกูลนั้น อายุไปถึง100ไม่ตาย ธรรมบาลไปเรียนหนังสือในทิศใน ธนาธิสาพระโมก เห็นเด็กคนอื่นตาย ญาติพี่น้องเข้ามาพ่อแม่มาร้องไห้ หัวเราะเลย เขาถามว่าทำไมยังหัวเราะ คนตระกูลน้องตามนั่นน่ะ อายุไม่ถึง100ก็ไม่ตายกัน ครูก็เลยพิศวง เฮ้แปลกจริงๆเนี่ยมันเป็นได้ไงมันเป็นได้หรือ เลยเอากระดูกแพะเผา ไฟเอากระดูกแพะ ห่อผ้าแล้วไป หาพ่อแม่ของธรรมบาล ร้องไห้ต้องห่มไปถึงบ้านแล้วก็ร้องไห้เลย ท่านร้องไห้อะไรนะ ท่านเอาลูกไปฝากไว้ตำหนักของข้าพเจ้า ลูกของท่านตายแล้ว เลยหัวเราะอีกพ่อแม่ก็เลยหัวเราะอีก ทำไมท่านยังหัวเราะบอกว่า ลูกฉัน ไม่ตาย กระดูกนี่ไม่ใช่ลูกของฉันไม่ใช่กระดูกลูกของฉัน อายุมาถึง100 ปีไม่ตายแล้วลูกของฉัน จังแจ้งในใจแจ้งชัดขึ้นมาโอ้เป็นอย่างนี้เองตระกูลอันนี้ นั่นแหละก็รักษาศีลห้าได้ครบบริบูรณ์ลองดู มีอายุยืนนานได้เหมือนกัน แต่ไม่ถึง100 ปีก็นาน นานกว่า ปกติธรรมดา อะไรมันทำให้อายุยืน เพราะจิตใจมันผ่องใสเบิกบาน คิดถึง ทั้งปวงมด ศีลห้า เรามีครบบริบูรณ์ไม่มีปาณาติบาตในที่นา คือความชั่วไม่เกิดขึ้นในตัวของตน จิตใจมันก็ผ่องใสเบิกบาน อายุมันก็ยืนนานเท่านี้ อันนี้จึงควรตื่นอันนี้ดีกว่า ตื่นอายุของเรานี่ดีกว่า ว่า ตื่นตัวของเรานี่ดีกว่าว่าเราได้ทำดีแล้ว แต่ก่อนไม่เคยมีศีลห้า เวลานี้เรามีแล้ว ตื่นอันนี้แหละดี ดีก็ตื่น ตามธรรมดาที่เขาตื่นกันในบ้านในเมืองนั้น อันเขาตื่นมากลงกันขามกับพวก ที่อธิบายมานี้ ตื่นในกินเหล้าเมาสุรา เฮฮากันไปทั่วทุกแห่งทุกหน โดดโลดโผนใน ผลที่สุดก็ขับรถขับรา เลยรถขวง เกิดทะเลาะวิวาททุ่มเถียงตีกันเลย หัวล่างข้างแตก บางทีก็ถึงกับตาย ปีหนึ่งปีหนึ่งมันเท่าไหร่ที่คนตายเพราะปีใหม่ มันไม่ได้ตื่นในตัวของเรานะมันตื่นของภายนอกมันยังค่อยหลงลืมไป อันนี้เลยไม่ตื่นในตัวของเรามันเป็นอย่างนั้นนะ ดังนั้นความตื่นในตัวของเราเนี่ยเป็นของดีมาก เป็นเหตุให้รู้สึกตัว ขึ้นมาในใจ ว่า ปีนี้เราได้ ศีลจิตได้ศีลตัวหนึ่ง อย่างว่าไม่เคยมีศีลในปีนี้เอาเข้ามาได้ตัวหนึ่ง ปีต่อไปได้สองตัว 4 ปี 5 ปีก็ได้ครบบริบูรณ์อุ่นใจแล้วค่ะนี่ สบายใจ ผู้มีศีลแล้วค่ะนี่ ตื่นทำสมาธิค่ะนี่ หัดทำสมาธิภาวนาลงไป ยังว่าท่านเป็นสมาธิก็หัดให้มันเป็นสมาธิ จิตใจนั้นแน่วแน่ลงเป็นหนึ่ง มันไม่ทันเป็นนั่น ยังต้องหัด ให้มันเป็นภาวนา ปีนี้ได้แค่นี้แหละ ปีหน้าต่อจากนี้ไป ทำสมาธิให้ได้แน่วแน่ปีหน้ามันชำนิชำนาญกว่านี้อีก ปีที่มันได้บ้างไม่ได้บ้าง มันสงสัย ออกแบบไปมากับสารพัดทุกอย่างอ่ะ มันทำที่แรกมันเห็น ก็ดีอยู่มันเห็นจิต ดีกว่าไม่เห็นจิตอีก มันปีหลังต่อไป ให้มันแน่วแน่ลงไป ปีหนึ่งให้ได้สักครั้งหนึ่งก็ยังดีอยู่เป็นสมาธิได้สักครั้งหนึ่งก็ยังดี ดีกว่าที่เราอยู่เฉยๆไม่ได้หัดสมาธิเลย ไม่ทราบว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติชาตินี้เคยไม่เคยทำสมาธิสักที ชาตินี้มันได้สักครั้งหนึ่ง ก็ยังน่าบดีอยู่ ปีต่อไปแล้วค่ะ หัดมาได้บ่อยๆเขา ให้มันชำนิชำนาญคล่องแคล่วเขา ต่อไปมันได้ เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนออกไป จนกระทั่งมันชำนิชำนาญ ทำเวลามันได้ทำเวลาใดให้ได้เวลานั้น อันนั้นน่ะเรียกว่า ต่ออายุต่อหน้าสุขาปลาให้มันต่อกันไป นั่นน่ะควรตื่นทำสมาธิภาวนา ควรตื่น ถ้าหาไม่งั้นจิตใจของเรามันอยู่เสมอภาค อยู่เสมอเก่า ลองคิดดูสิ คนเรานะจะคนแก่ก็ตามคนหนุ่มก็ช่าง จะมองเห็นได้ง่ายๆว่ามันไม่แก่ มันไม่รู้จักแก่ ในเวลาฝันเราจะอยากจะรู้จักว่ามันแก่หรือไม่แก่ตัวเรา ในเวลาฝันรู้จัก มันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ แต่ภายนอกเขาเห็นหมดแล้ว แก่พอแล้ว เขาเรียกว่าตาเรียกว่ายายเรียกว่าป้าเรียกว่าลุงอะไรต่างๆมันแก่เขายังเรียกว่าป้าเขาเรียกว่าลุง เขายังเรียกว่าตาว่ายาย เขาเห็นกันทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเมือง แต่ในใจไม่เห็นไม่มีใครเห็นหรอก เวลาฝันเห็นกันง่ายทีเดียว ยังหนุ่มป๋ออยู่ทุกคน ไม่ทราบว่า มันเป็นยังไงมันจึงไม่แก่ หัดให้มันแก่บ้างสิ แก่มาแล้วตัวของเราก็ต้อง หัดจิตให้ใจมันแก่มันเป็นคนเฒ่าคนแก่กับเขาบ้าง ไม่หัดมันไม่แก่สักที ทั้งโลกเขาเกิดมาไม่แก่หมดทุกสิ่งทุกอย่าง หมากไม้ผลไม้อะไรต่างๆก็แก่ไปตาม กาลตามเวลาของมันแต่คนนี้ไม่มีแก่เลย เป็นหนุ่มอยู่ตลอดเวลา เห็นว่าคนตายไป มันจึงอยู่สภาพเดิมของมัน ถึงไปเกิดใหม่เป็นเด็กเป็นเล็กมันก็เท่าเก่า รูปร่างเป็นเด็กเป็นเล็กมันแก่มันก็เท่าเก่า จึงว่าให้พิจารณาให้ เห็นง่ายๆกันอย่างเรานอนฝันรู้จัก แล้วมีสติสตังนอนฝันรู้เรื่องตัวของตน ฝันเนี่ยก็รู้จักว่าตนฝัน เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นพระเป็นเณรก็รู้จักว่าเป็นพระเป็นเณรท่านมันแก่ขึ้นมาแล้วนะ เราเป็นอุบาสก เราเป็นอุบาสิกาเราเป็นพระเป็นเณรนั้นมันแก่ขึ้นมาแล้วนะ มันไม่เป็นฆราวาสอย่างเก่า มันเป็นพระเป็นเณรขึ้นมา นะครับถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกามันก็ไม่เพลิดเพลินลุ่มหลงอย่างเขา ทำอะไรก็ระมัดระวัง คือในขอบเขต ของศีลธรรม นั่นรู้จักว่ามันแก่ขึ้นมาแล้วใจ ทำสมาธิภาวนามันได้ให้มันเป็น อย่าเป็นคนหนุ่ม ให้มันค่อยแก่ขึ้นมาหน่อย คราวนี้ก็ไม่แก่กันแล้ว มันแก่ มันจะพ้นทุกข์อะไรคราวนี้ เหมือนกับลูกไม้ผลไม้นะ มันหลุดร่วงไปแล้ว มันก็เลย หมดสภาพของ ไอ้ของยังหนุ่มยังไอ้ยังหมดสภาพของ ลูกไม้ ที่ยังสดๆมันแก่มันก็หวานเลยสิ มันควรที่จะหวานมันก็หวาน ที่แรกมันยัง เกิดมาที่แรกมันยังดิบดิบอยู่ ยังอ่อนอยู่ สมมติอย่างมะม่วงอ่ะ ถ้าออกมา เป็นลูกเป็นฟดออกมาแล้วก็เป็นลูกมา นิดเดียวหรอก ลองไปกินลองดูดิ ขมจัดทีเดียว กล้วยก็ขมจัดทีเดียวทีแรก ท่านแก่มามันก็ ค่อยฝาดขึ้นมาหน่อย แก่มาตอนนั้นก็ค่อยมันขึ้นมาหน่อย แก่ขึ้นมาก็ค่อยหวานขึ้นมาหน่อยอันควรที่จะหวาน คนที่ก็เปรี้ยวก็เปรี้ยวมากเข้าไป อันนั้นมันแก่แปรสภาพไป คนเราไม่แปรสภาพเท่าเก่าเลยในจิตของเรามันแปรไม่แปรสภาพ อันถ้าหากว่าเราไม่ฝึกหัดอบรมไม่มีแปรสภาพเลยจิตใจของคนเรา ยังมีหนำซ้ำ เลวร้ายกว่านั้นอีก กลับไปเป็นเด็กอีก คนแก่คนเฒ่าเลย ไม่รู้จักแก่จะเฒ่ากลับเป็นเด็กไปเสียอีก อันนี้พูดถึงเรื่อง ปีใหม่ ที่เขาสมมติว่าเนี่ยเราปีใหม่ อันแท้จริงไม่ใช่ของใหม่แต่ของเก่านั่นแหละ ตะวันขึ้นของเก่านั่นแหละตะวันตกก็ของเก่านั่นแหละ วันหนึ่งวันหนึ่งคือตะวันขึ้นตะวันตกนั่นแหละวันหนึ่ง เขาเรียกว่าวัน แล้วก็มากำหนดจดจำกันว่า ทั้ง30 วัน แล้วก็เป็นเดือน12 เดือนก็เป็นปี อันที่จริงก็เท่าเก่านั่นแหละ สมมติบัญญัติแรงของเก่า มันฆ่าอายุชีวิตของเราไปต่างหาก เรานี่มัน หมดอายุชีวิตของเรานี่นะ อย่างคำโครงท่านว่า ยักษ์ตัวหนึ่งมีตาสองข้างท่านว่า ข้างหนึ่ง ยิบหลีข้างหนึ่งโพงโลกมันว่าคือแต่ว่าคือเดือนดับเดือนเพชรนั่นเอง ข้างหนึ่งริบหลีข้างหนึ่งโพงโลก บดเคี้ยวกินสัตว์หมด เกิดบดเคี้ยวกินสัตว์ หมดปัตภีท่านว่า นี่กินสัตว์ได้ดิทุกคนมันก็อยู่ใน วงเดือนวงวันวงเดือนนั่นดิ12 ชั่วโมงแล้วเกิด เป็นวัน24 ชั่วโมงเป็นวัน30 วันคือว่า มันกินไป30 วัน มันเคี้ยวกินไอ้ มันมี30 ที่ฟันมี30 ที่กินสัตว์หมดสัตว์หมดปัตภีทั้งวันนั้นกินสัตว์หมดปัตภีทั้งวัน30 วันน่ะ มีฟันนั้น30 วันคือ30 ที่มีฟัน30 ที่ ก็คือ30 วันเดือนหนึ่งนี้ บดเคี้ยวกินสัตว์หมดปัตภีทุกคนนะเหมือนกันทั้งนั้น ยักษ์ตัวนี้มันมีเหลือหรอ กินหมด ชอบนะ คนไหนเกิดมามาเคี้ยวกินหมดทั้งทุกคนทุกคนนะ เราไม่รู้ตัว เอาละเท่านั้นนะ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวตันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีทิสานิจังอุทาสจายินโอจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวโนสุขังภะลัง